ครับสวัสดีครับพบกับผมครับมิสเตอร์เกษตรอินซีแห่งบริษัทเวอร์คัสอินโนเวชั่นจำกัดนะครับและก็ผลิตภัน3์สเกลอเวอร์แพนอันประกอบไปด้วยกรดอะมิโนเวอร์แพนไขโตัวสารเวอร์แพนสูตรออริโกแซคคายและสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับวันนี้วันที่12มิถุนายนพศ2568ครับผมและก็ทีมงานก็ได้มาติดตามผลการใช้ ของสามเกอร์แพนนะครับที่นี่นะครับอยู่ในพื้นที่ของบ้านสัมม่วงนะครับตำบลซำอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกดเรามาติดตามกันครับเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงของสวนนี้ครับสวัสดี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 แนะนําตัวนิดนึงครับชื่อนะครับชื่อวัฒนชัยเทียนทองของพี่แปะนะครับพี่แปะครับครับชื่อคุณแปะนะส่วนพี่สาวคนสวย ชื่อมาริวันนวลป้ายค่ะชื่อเล่นชื่ออวบนะคะเป็นที่ปรึกษาผลิตพันธ์สามเกลอแพนให้กับคุณแป๊ะครับคุณแปะก่อนอื่นเลยครับก็ว่ากันด้วยเรื่องคุณแป๊ะนี่ปลูกทุเรียนพันพันหมอนทองหมอนทองนะครับมีตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับประมาณ30ต้นครับประมาณ30ต้นเป็นพันหมอนทองครับเบื้องต้นเลยคุณแป๊ะได้มีโอกาสรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์หรือสามเกลอแพน ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับได้จากความรู้จากของพี่อื่นกับเจ๊นหนึ่งนะครับผมมาแนะนําครับนะอ๋อพี่อื่นกับเจ๊นหนึ่งนี่อ๋อคนคนในพื้นที่ครับอ๋อมาแนะนําให้คุณแป๊รู้จักครับผมเขามาแนะนําแบบไหนพี่เขาเคยลองใช้ก่อนครับพอเขาใช้ได้ดีเขาก็เลยมาแนะนําให้ลองลองใช้ดูเปิดใจใช้ดูครับอืมแล้วเราใช้ตามกันเลยไหมเลยลองเลยไหมลองเลยครับผมลองเลย เพราะว่าที่สวนเขาเคยลองมาแล้วผมก็เลยเชื่อนใ่อ๋อเพราะสวนเ็าลองใช้มาแล้วใช่ครับตอนที่เราตัดสินใจใช้เนื่องด้วยอะไรครับสภาพต้นเรามันเป็นยังไงเหรอลักษณะของต้นที่สวนนะครับจะเป็นต้นที่มีอายุแล้วจะมีต้นที่โซมมากนะครับเป็นไฟทอปทัลล่านะครับพอมาใช้นี่คือต้นมันจะพัฒนาดีขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมครับผมสวนเราเนี่ยสามสิบต้นเนี่ยอายุมันแตกต่างกันเยอะใช่ไหมทุเรียนใช่ครับ อ๋อแล้วก็มีประเภทที่มีปัญหาเรื่องไฟทอปทร่าครับทีนี้ก็เลยได้ลองใช้พอลองใช้แล้วเป็นยังไงครับตั้งแต่เริ่มใช้มันเริ่มเห็นผลในการพัฒนาขึ้นต้นจะสวยขึ้นครับต้นที่เป็นทอปทร่าขั้นแรกๆก็คือจะหายครับอจะมีต้นหนึ่งที่หายเพราะว่าเอายาไปราดโคนที่โคนครับผมเอาคู่หูสัสตจันเนี่ยผสมกันแล้วก็ไปราดที่โคนเลยครับผมเยอะไหมเป็นหลายต้นไหมเออเป็นหลายต้นแต่ว่าต้นที่ลาดทันน่ะก็คือเหลือครับ แต่ว่าต้นที่ไล่ไม่ทันก็คือตายเลยอ๋อพอมารู้นี่เวอร์แพนก็เลยใช้ปีที่แล้วนี่ช่วงประมาณสักเดือนไหนที่ได้เริ่มเลยที่เอามาล่าก็คือเริ่มเริ่มทำใบตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมาเลยครับอ๋อสิงหาเป็นต้นมาแล้วคุณแปะได้เจอกับนวัตกรรมใหม่หรือสูตรใหม่ของเราเนี่ยกดอะมิโนเวอร์แพนกับคาร์โดซานเวอร์แพนเนี่ยได้เจอสูตรใหม่เมื่อตอนช่วงเดือนไหนช่วงเดือนตุลานี่ครับแต่ว่า ตอนนั้นจะเป็นไคโตซานที่เป็นขวดก็เลยเริ่มเอามาใช้ก่อนครับครับพอเรามาเปลี่ยนก็คือใช้เต็มตัวเลยครับผมพอใช้เป็นคู่นี้เป็นผงสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเนี่ยก็ได้ใช้เลยช่วงช่วงประมาณเดือนตุลากันยนี่เหรอใช่ครับโอ้แสดงว่าไวได้ไวเนาะครับโอ้นี่ก็ประมาณ8ปดเก้าเดือนที่ผ่านมาใช่ครับผมโอ้แล้วหลังจากใช้แล้ว เยอะไหมแบบคือใช้เวลาเยอะไหมที่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรแบบไหนอลองบอกหนยครับพอพอเอามาใช้ ฉีดทุก5วันก่อนครับฉีดทุก5วันนะใช่ครับพอฉีดทุก5วัน3ครั้งก็จะครบรอบของใบพอดีใบมันก็จะฟื้นขึ้นเรื่อยๆครับประมาณไม่ไม่เกินถึง1เดือนก็คือจะเห็นผลทันทีครับโอ้ไม่เกินหนึ่งเดือนเลยหลังจากใช้สูตรใหม่แล้วเนี่ยชัดเจนเลยครับอ๋อก็ยังฉีดพ่นมาต่อเนื่องเรื่อยๆใช่ครับฉีดมาเรื่อยๆครับผมปีที่แล้วแปลงเนี้ยได้ผลผลิตไปขนาดไหนครับปีที่แล้วคือได้ทั้งหมดคือ หกร้อยกว่ากิโลกร,รัมครับหกร้อยกว่ากิโลเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ของเวอร์แพนเพิ่มมาใช้ตอนที่เก็บผลผลิตแล้วแล้วพอมาปีนี้เป็นยังไงครับผลผลิตที่เห็นอยู่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เพิ่มจากที่หกร้อยกิโลเนี่ยน่าจะเป็นเท่าตัวหนึ่งครับผมที่มองดูจากน่าจะอยู่ที่ประมาณสองสามตันน่าจะได้ครับ สองสามดันเลยนะน่าจะได้ถึงสองสองสองพันกว่าโลครับน่าจะได้น่าจะได้ถึงสองพันกว่าโลนะจากปีที่แล้วหกร้อยกิโลนะครับทุนที่ใช้ไปในสําหรับปีนี้ใช้ไปขนาดไหนเอ่อต้นทุนน้อยลงครับน้อยลงด้วยครับผมเพราะว่าลดต้นทุนด้วยครับผมยาพวกยาหนอนยาลาเราก็ยังใช้น้อยลงแต่ว่าพวกเวอร์แพนเราก็ใช้รอบการฉีดการอะไรใช้น้อยลงแต่ว่าคือพวกเคมีเราลดลงครับผม ลดพวกเคมีลงลดเคมีลงนี่ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะเลยนะใช่ัไหมครับแต่ผลผลิตกลับได้มากขึ้นกว่าเดิมครับผมกี่บาททุนประมาณได้ไหมประมาณยังไม่ถึงสี่หมื่นครับตอนนี้ตอนตอนนี้ทุนที่ใช้ไปยังไม่ถึงสี่หมื่นครับทุกอย่างเลยนะทุกอย่างทุกชนิดเลยนะครับยังไม่ถึงสี่หมื่นแล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะได้สองตันครับโอ้โหชื่นใจไหมอย่างนี้โอเคไหมเห็นชื่นใจครับผมที่มองดูลูกแล้วมันต้นแล้วมันมันให้ลูก เยอะขึ้นกว่าเดิมก็ดีใจแล้วครับผมต้นมันสมบูรณ์ขึ้นใบมันสมบูรณ์ขึ้นอ่าครับ,รบสิ่งสาคัญคือถึงจะมีลูกถึงจะลูกจะเยอะขึ้นหรือผลผลิตมากขึ้นแต่ต้นก็ไม่โทมใช่ครับต้นก็ยังสดใสใบก็ยังเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิมครับอ่านะครับเราเชื่อไหมว่ามันเป็นผลพวงของ3 c มเกอรอร เชื่อมากเลยครับเพราะว่าที่สวนนี้คือจะไม่ไม่ได้ผสมสูตรของอย่างอื่นก็คือใช้เวอร์แพนตลอดเลยครับน,นี่คือความชัดเจนนะครับว่าเกษตรกร,ร,กรที่ตัดสินใจได้ใช้สเกอร์เวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของเรานะครับสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจด้วยครับน,นี่คือปีแรกที่ใช้เลยผลผลิตออกมา,มามากมากกว่าเท่าตัวนะครับนี่คือ เสียงจริงตัวจริงของเกษตรกรที่ได้ใช้นะครับตอนแรกที่ก่อนจะซื้อเราคิดว่ามันแพงไหมทีแรกเนี่ยในความคิดหนึ่งคือ,คอ,คอแพงอยู่ครับแต่ว่ายังไม่เห็นผลผลิตของของการใช้แต่พอเราใช้แล้วมันคุ้มค่าจริงๆครับใช่ไหมลงทุนไปเราคุ้มค่ามากมเลยครับน,นี่ครับเพราะหลายคนกลัวว่าจะต้องซื้อเพิ่มก็จะต้องจ่ายเพิ่มแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่รู้แต่พอรู้ว่าเราใช้แล้ว ้นไม้มันบอกว่าผลผลิตมันดีจริงครับ<ช>ได้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นไม่แพงใช่ไหมครับอ่าโอเคอท้ายนี้ครับผมอยากให้คุณแป๊ได้ฝากอะไรสักนิดหน่อยครับสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกร,ร,กรที่ได้เห็นคลิปนี้ว่าให้มั่นใจกับสามเกอรเวอร์แพนอย่างไรครับฝากเลยครับครับผมลองเปิดใจดูนะครับผมเพราะว่าเป็นของ ชีวภาพแท้จริงครับไม่มีสารเคมีผสมลองใช้ดูนะครับจะเห็นผลภายในหนึ่งเดือนนี้ครับผมอนึโอ้โหชัดเจนครับไปในหนึ่งเดือนด้วย<ช>ครับออาสำหรับที่ปรึกษาบรินารสาตเกลือวอลแพนครับมีอะไรฝากเพิ่มเติมครับเชิญครับอย่างเมื่อกี้เนาะปัญหาที่น้องแพงะแเจอก็คือเรื่องของไฟทับทรอร่าเ้นป่วยนะคะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะช่วยให้ชาวสวนนะคะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้เรามีสารชีวพันธุ์น้องหมาถูกต้องใช่มีตัวคาเชราทางดินแล้วก็ทางต้นทางใบแล้วก็พ่นลูกได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวค่าเพระหนอนแมลงกลุ่มชีวภาพทั้งหมดครับอภัยต้นสุขภาพและยังรักษาต้นให้หายแบบยั่งยืนถูกต้องใช่ต้องฝากรายละเอียดกับพี่อัดได้ครับนะครับก็อย่างที่คุณหัวบอกนะครับนั่นก็คือตอนนี้บริษัท เวิร์ a r d i n n o v a t i o n ของเราหรือ WCI นะครับได้มีผลิตภัณฑ์นะกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับเพื่อที่จะปราบศัตรูพืชแล้วก็รักษาโรคของพืชอ่าเป็น2กลุ่มเลยนะครับตอนนี้กลุ่มที่รักษาโรคกลุ่มหนึ่งและกลุ่มที่กําจัดแมลงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมี2กลุ่มโดยที่สําคัญอย่างยิ่งทั้ง2กลุ่มเป็นชีวภาพะนะ,ะ,ะเป็นชีวภาพนะ เราเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับตอนนี้ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถนี่ครับดูได้ติดต่อได้ทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับหรือติดตามทางโซเชียลอนื่นๆได้เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิมพ์หาเลยครับสามเกอร์เวิร์แพนอ่าแล้วดูนะครับที่ปรึกษาต้อง WCI เท่านั้นนะครับ World c a าร์ n n ินโนเวชเท่านั้นครับที่ทำให้คุณได้มั่นใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความตั้งใจของบริษัทเรานั่นคือการให้ เกษตรกรไทยนะครับได้มีแผ่นดินทองจริงๆนะครับปัสจากเคมีใช้อินทรีย์ก็ได้ผลแล้วช่วงนี้นะครับความเป็นอินทรีย์ก็สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกร,กรได้แล้วช่วยให้ท่านได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผล,ผลิตนี่ครับคุณแป๊ชัดเจนครับยืนยันชัดเจนว่าลดต้นทุนแนะ่แล้วก็เพิ่มผลผล,ผลิตนะครับฝากไว้ครับสำหรับสเกอร์เวอร์แพนนั่นคือกดอโมโนเวอร์แพนและ ไขตัวซานเวอร์แพนสุตรโอลิโกแซคคาไลและสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับสามเกิลเวอร์แพนชัดเจนแล้วยังพ่วงด้วยสารชีวพันธุ์นะครับนี่โอเคติดตามเราได้ใหม่จากคลิปต่ตอตอไปนะครับว่าเราจะไปติดตามการทำงานของสามเกิลเวอร์แพนได้ที่สวนไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับแล้วเราจะนํามาฝากทุกๆท,ท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับและก็พี่อวกไว้นัดที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ่ก็นะครับท่านผู้ชมเช่นเคยครับขอตอกย้ํานิดนึงครับตอนนี้สําหรับคนที่แอบอ้างคนที่กําลังก๊อปปี้นะครับคนที่กําลังเอาของลอกเลียนแบบนะครับมีเพราะฉะนั้นติดต่อกับตัวแทนของ WCI ชัดเจนที่สุดนะครับคุณจะได้ของแท้และของดีแน่นอนสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3าคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ